ระบบหุ่นยนต์เปลี่ยนศีรษะมนุษย์ ร่างเก่าป่วยก็เปลี่ยนเป็นร่างใหม่ สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ กับช่อง The Code Talk Radio นะครับ ช่องที่จะนำเนื้อหาสาระจากทั่วทุกมุมโลกมาเล่าให้คุณฟังนะครับ คุณจะได้ประโยชน์จากการฟังการชมคลิปของช่องเรานะครับ ไม่ว่าก็น้อยนะครับ แล้วถ้าคุณชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรานะครับ ก่อนไปเข้าเนื้อหานะ อย่าลืมกดละ ระบบหุ่นยนต์เปลี่ยนศีรษะมนุษย์ ร่างเก่าป่วยก็เปลี่ยนใหม่ ตั้งเป้าใช้งานจริงภายใน แปด ปี สตาร์ทอัพจากสหรัฐ เผยแนวคิดหุ่นยนต์ เอ ไอ ที่จะเปลี่ยนศีรษะจากร่างเก่าไปยังอีกร่าง เป้าหมายคือเพื่อเป็นการมอบความหวังในการมีชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยที่อยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถรักษาได้ หากพูดถึงหุ่นยนต์ที่สามารถผ่าตัดปลูกถ่ายศีรษะมนุษย์ ฟังดูแล้วอาจจะเหมือนฉากในหนังสยองขวัญสักเรื่อง แต่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วในอนาคตอันใกล้ โดยบริษัทสตาร์ทอัพด้านประสาท และวิศวกรรมชีวการแพทย์จากสหรัฐอเมริกาอย่าง BrainBridge ที่เพิ่งเปิดเผยแนวคิดออกมา เป้าหมายก็คือเพื่อเป็นการมอบความหวังในการมีชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วย ที่อยู่ในสถานะไม่สามารถรักษาได้ เช่นมะเร็งระยะที่สี่ อัมพาต และโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาท เช่นอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน สำหรับแนวคิดนี้บริษัทคาดหวังว่าจะสามารถใช้งานได้จริงภายใน แปด ปี BrainBridge วางแผนที่จะใช้ระบบหุ่นยนต์เพื่อเปลี่ยนศีรษะจากร่างกายหนึ่งไปยังอีกร่างกายหนึ่งที่เข้ากันได้ การผ่าตัดจะดำเนินการโดยอัลกอริทึมปัญญาประดิษฐ์หรือที่เรียกว่า เอ ไอ Algorithm ที่จะสั่งให้แขนหุ่นยนต์ถอดศีรษะออกจากร่างกายเก่าไปยังร่างกายใหม่ ระหว่างการเปลี่ยนถ่ายนั้นก็จะมีระบบรักษาสภาพสมองไม่ให้เสียหาย เมื่อไปถึงร่างกายใหม่แล้ว ก็จะมีการเชื่อมต่อไขสันหลัง เส้นประสาท และหลอดเลือด มีกาวเคมี และโพลีเอทิลีนไกลคอลที่บริษัทพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวเชื่อมประสาน จากนั้นเมื่อผ่าตัดเสร็จสิ้น ผู้ป่วยก็จะสวมแถบคาดศีรษะ หรือที่เรียกว่า The Brain Bridge Handband ที่เป็น interface ในการสื่อสารระหว่างสมองกับคอมพิวเตอร์ ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถสื่อสารความต้องการของตนเองในระหว่างการฟื้นตัว ผู้ก่อตั้งบริษัทฮาซิม อัลไกลี นักชีววิทยาโมเลกุลจากเบอร์ลินเยอรมัน ซึ่งภายหลังผันตัวมาเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ โปรดิวเซอร์ นักเขียน และนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ เขาเปิดเผยว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ที่ได้ประกาศระบบปลูกถ่ายศีรษะแนวคิดแรกของโลก ซึ่งได้ประสานรวมกับการทำงานของหุ่นยนต์ขั้นสูงและปัญญาประดิษฐ์ เพื่อดำเนินการขั้นตอนการปลูกถ่ายศีรษะและใบหน้าแบบครบวงจร ระบบที่ล้ำสมัยนี้มอบความหวังใหม่ให้กับผู้ป่วยที่ทุกข์ทรมานจากสภาวะที่ไม่รักษาได้เช่น มะเร็งระยะที่สี่ อัมพาต และโรคที่เกี่ยวกับประสาท เช่นอัลไซเมอร์และพาร์กินสัน และเป็นเรื่องที่ต้องย้ำว่า นวัตกรรมของ BrainBridge ยังอยู่ในช่วงของแนวคิดเท่านั้น และบริษัทเผยว่ากำลังอยู่ในช่วงสรรหาผู้เชี่ยวชาญเพื่อมาพัฒนาโปรเจกต์นี้ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น แต่เหล่านักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์กลับไม่ได้มีปฏิกิริยาต่อแนวคิดของเบรนบริดจ์เท่าไหร่นัก นั่นเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จะมีแนวคิดนี้ในการนำเสนอออกมา จินตนาการของมนุษย์ที่สามารถเปลี่ยนถ่ายศีรษะจากร่างกายหนึ่งไปยังอีกร่างกายหนึ่งมีนานนับศตวรรษ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด มีการบันทึกความพยายามที่จะปลูกถ่ายหัวให้กับสุนัขครั้งแรก แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ต่อมาในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วลาดิเมียร์ เดมิคอฟ นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย ก็ได้นำหัวของสุนัขตัวหนึ่ง มาต่อเข้ากับสุนัขอีกตัวหนึ่ง กลายเป็นสุนัขสอนหัว แต่ในทางเทคนิคนี้ไม่เข้าข่ายเป็นการปลูกถ่ายศีรษะ อีกกรณีเช่นในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด แพทย์ชาวอิตาลีที่ชื่อว่า เซอร์จิโอ คานาเวโร ก็ตั้งเป้าหมายที่จะปลูกถ่ายศีรษะมนุษย์จากร่างกายหนึ่งไปยังอีกร่างกายหนึ่งเช่นกัน แต่ผลลัพธ์คือร่างกายทั้งสอง ทั้งผู้รับบริจาคและผู้ให้บริจาคเสียชีวิตทั้งคู่ ดังนั้นแล้ว สำนักข่าวเมโทรให้ความเห็นว่าปัจจุบันการปลูกถ่ายศีรษะยังห่างไกลความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตาม มนุษย์เราก็ยังคงพยายามที่จะพัฒนาแนวคิดนี้ให้เป็นจริงขึ้นมา เหมือนกับความพยายามของแบรนบริดจ์ในครั้งนี้ ซึ่งหากมันสำเร็จขึ้นมาจริงๆ ก็อาจจะส่งผลให้เกิดการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในการดำรงอยู่ของมนุษย์ เป็นอย่างไรบ้างครับทุกคน ได้ฟังเนื้อหาจาก The Code Talk Radio ไปแล้ว รู้สึกยังไง คิดเห็นยังไง มีข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีสิ่งไหนมีจุดไหนที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับปรุงคุณภาพในคลิปหน้าในโอกาสต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมแชร์ไปตามกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Facebook ที่คุณหวังดีด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนพี่น้องที่ทำงานหรือกลุ่มครอบครัวนะครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ